สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันกับคุณครูนันทพัฒน์ศรีพุทธาหรือเด็กๆสามารถเรียกว่าครูนันค่ะครูนันสอนอยู่ที่โรงเรียนประชารัฐบำรุง และในวันนี้นะคะครูนันก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ร่วมเรียนรู้ไปพร้อมกัน ในหน่วยของการเรียนรู้เรื่องสนุกกับตัวเลข Fun with the Number แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะครูนันก็มีเพลงสนุกสนุกค่ะ มาให้เด็กๆได้ขยับร่างกาย ในเพลงที่มีชื่อว่านกกระจิบ เด็กๆพร้อมที่จะไปทำกิจกรรมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ
นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ 1 2 3 4 5อีกฝูง บินล่องลอยมา 6 7 8 9 10ตัว นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ 1 2 3 4 5อีกฝูง บินล่องลอยมา 6 7 8 9 10ตัว
เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้ไปออกกำลังกายยกย้ายซ้ายขวากันมาแล้ว พร้อมที่จะเรียนรู้กับครูนันหรือยังคะ แต่เอ๊ะเมื่อสักครู่นี้ในเพลงนกกระจิบ เด็กๆจำได้ไหมคะว่า ในเนื้อเพลงเจ้านกกระจิบมีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องแล้วค่ะ มีทั้งหมด 10 ตัวด้วยกัน เดี๋ยวเรานะคะ มานับเจ้านกกระจิบกันอีกหนึ่งรอบนะคะ
One 1, two 2, three 3, four 4, five 5, six 6, seven 7, eight 8, nine 9, 10 10
เก่งมากค่ะเด็กๆปรบมือ แต่เด็กๆดูสิคะว่าครูนันถืออะไรมาด้วยคะเนี่ย คุณครูถือตะกร้ามาค่ะ แต่มีใครจะทายถูกไหมคะว่าครูนันถือตะกร้ามาทำอะไรเอ่ย เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูค่ะ จะพาเด็กๆนะคะ ไปเก็บผลไม้ที่สวนของครูนันกันค่ะ ตอนนี้ผลไม้ของครูนันนะคะ ออกผลเต็มที่แล้วค่ะ แต่ไม่รู้ว่าสุกกี่ลูกนะคะที่จะนำมาทานได้ เดี๋ยวคุณครูนะคะขอให้เด็กๆค่ะ ไปช่วยกันเก็บพร้อมกันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกันเลยนะคะ และแล้วเราก็มาถึงสวนผลไม้ของครูนันค่ะ เด็กๆดูสิคะด้านหลังของคุณครู มีผลไม้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แต่คุณครูนะคะก็ไม่ทราบว่าแต่ละชนิดค่ะ มีจำนวนเท่าไหร่กันบ้าง ก็เลยจะให้เด็กๆนะคะ มาช่วยคุณครูนันนับค่ะ ผลไม้ของคุณครูนันก็จะมี apple apple นะคะ mangosteen mangosteen มังคุด orange orange ส้ม แต่คุณครูค่ะ อยากทราบว่าแต่ละชนิดมีจำนวนเท่าไหร่ ดังนั้นนะคะเด็กๆคะช่วยคุณครูนันนับหน่อยนะคะ เด็กๆ พร้อมที่จะไปนับผลไม้ในสวนของคุณครูนันหรือยังคะ ค่ะเด็กๆ พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปนับพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนับที่ apple apple พร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 แอปเปิลเด็กๆนับได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ เรานับแอปเปิลกันได้ทั้งหมด 11 ผลค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะมานับกันที่ mangosteen หรือว่ามังคุดกันค่ะ เด็กๆพร้อมยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวนับช่วยกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นับได้ทั้งหมดกี่ผลคะ เรานับมังคุดได้ทั้งหมด 9 ผลด้วยกันค่ะ และต่อไปนะคะเป็นผลไม้ชนิดสุดท้ายแล้วค่ะ นั่นก็คือ orange orange ส้มค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวนับพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เด็กๆนับส้มได้ทั้งหมดกี่ผลคะ เรานับส้มได้ทั้งหมด 15 ผลด้วยกันนะคะ
จากที่เด็กๆและครูนั้นเข้าไปนับผลไม้ในสวนได้ดังนี้ นับแอปเปิลได้ทั้งหมด 11 ผล นับมังคุดได้ทั้งหมด 9 ผล และนับส้มได้ทั้งหมด 15 ผล เด็กๆช่วยกันดูสิคะว่า ผลไม้ชนิดใดมีมากที่สุด และชนิดใดมีน้อยที่สุดคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เอ๊ะ เด็กๆได้คำตอบหรือยังคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ผลไม้ที่มีจำนวนมากที่สุดนั่นก็คือส้ม มีด้วยกันทั้งหมด 15 ผล และผลไม้ที่มีจำนวนน้อยที่สุดนั่นก็คือ มังคุด มีด้วยกัน 9 ผลนั่นเอง
เดี๋ยวเราจะมาทบทวนการนับจำนวน 1 ถึง 15 พร้อมกันนะคะเด็กๆ เราไปทบทวนพร้อมกันเลยค่ะ
One 1 มีแอปเปิ้ล1ผล Two 2 มีแอปเปิ้ล2ผล Three 3 มีแอปเปิ้ล3ผล Four 4 มีแอปเปิ้ล4ผล Five 5 มีแอปเปิ้ล5ผล Six 6 มีแอปเปิ้ล6ผล Seven 7 มีแอปเปิ้ล7ผล Eight 8 มีแอปเปิ้ล8ผล Nine 9 มีแอปเปิ้ล9ผล Ten 10 มีแอปเปิ้ล10ผล Eleven 11 มีแอปเปิ้ล11ผล Twelve 12 มีแอปเปิ้ล12ผล Thirteen 13 มีแอปเปิ้ล13ผล Fourteen 14 มีแอปเปิ้ล14ผล Fifteen 15 มีแอปเปิ้ล15ผล
การนับจะทำให้เราทราบค่าของสิ่งของ เมื่อเราทราบค่าของสิ่งของแล้ว ตัวเลขจะเป็นเครื่องหมายหรือว่าสัญลักษณ์ที่ใช้บอกจำนวนของสิ่งของ อาจจะใช้ในรูปแบบของตัวเลขอาราบิก ตัวเลขไทย หรือว่าตัวหนังสือ แทนจำนวนนับ โดยการนับเราจะนับเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับวันนี้เด็กๆได้รับความรู้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการนับและค่าของจำนวน คุณนันหวังว่าเด็กๆจะยังไม่ลืมตัวเลขนะคะ และขอให้เด็กๆค่ะหมั่นฝึกฝนทบทวนตัวเลขกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูนันต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
กิจกรรมหลังการเรียนรู้ ให้เด็กๆสำรวจหาสิ่งของภายในบ้าน หรือบริเวณรอบบ้านตามจำนวนที่คุณครูกำหนดให้ โดยให้ผู้ปกครองถ่ายวิดีโอการนับของเด็กๆ ส่งคุณครูด้วยนะคะ